เอาละครับขอโทษที่หายไปนานนะครับคนดูมัวแต่ทำนู่นทำนี่ครับไม่ได้เล่น The Sims เลยกลับมาเล่นกันสักหน่อยนะครับเรามาดูกันว่าตอนนี้ปณิธานอะไรที่เรากำลังทำอยู่เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มทำปณิธานนักประพันธ์ยอดขายดีเด่นครับซึ่งเราจะต้องเริ่มจากเขียนหนังสือสองเล่มครับแล้วก็เขียนหนังสือเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงขณะมีแรงบันดาลใจนั่นเองน่าจะไม่ยากนะครับอะไรเนี่ยมาถึงก็โดนตัดไฟเลยตื่นมาตอนหนึ่งทุ่มครับจ่ายค่าไฟก่อนแล้วกันโอ้โหทำไมสถานะแดงเถือกขนาดนี้ ไปเลย ใช้ส้วม อาบน้ำ เสร็จแล้วโอ้โหข้าวในตู้เน่าแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ทำอาหารมื้อใหญ่เหมือนเดิมตอนนี้โบรดี้ก็ยังมีสถานะเป็นคนดังอยู่นะครับหลังจากนี้เขาก็จะต้องผันตัวเองให้เป็นนักเขียนผมไม่รู้ว่าการเป็นคนดังจะช่วยให้งานเขียนของเราประสบความสำเร็จเร็วขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาดูกัน แต่เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับผมว่าถึงเวลาที่เขาต้องโกนหนวดแล้วแหละเอาอีกแล้วข้างห้องเอาอีกแล้วมึงปั๊มปั๊มกันอีกแล้วรบกวนสมาธิทำงานไหมเนี่ยไปโบดี้ไปจัดการดิเบาๆหน่อยโว้ยมึงจะทำอะไรกันก็เบาๆหน่อยเวยเอ้ยผมว่าโบรดี้ควรรักษาสถานภาพความดังไว้นะครับก็ต้องเอ่อโพสต์ story สักหน่อยนะครับแล้วก็อัปเดตแม้เราจะไม่ได้แสดงหนังแล้วแต่ว่าความเป็นคนดังของเราก็ยังอยู่ครับผู้ติดตามตอนนี้ แปดหมื่น แปดหมื่นสามพัน แล้วครับโคตรเยอะเอาละครับต้องหา แรงบันดาลใจสักหน่อยผมมีน้ำยาเซรุ่มแห่งแรงบันดาลใจอยู่นะครับเดี๋ยวเราดื่มแล้วเราก็ทำ quest กันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาจัดไปเลยเพื่อนหนึ่งแก้วตอนนี้เรามีแรงบันดาลใจสุดๆนะครับแล้วเราก็ต้อง เขียนครับเขียนหนังสือตามแนวสำหรับเด็กก็ได้ครับอ๋อจุดเริ่มต้นของนักเขียนนี่เขาเริ่มเขียนจากหนังสือเด็กเหรอเนี่ยก็จัดไปเลยสิครับ Good Night Light เดี๋ยวผมตั้งชื่อหนังสือเด็กนะครับไอเด็กเปรตอธิบายหนังสือเล่มนี้อย่างไรหนังสือที่เล่าถึงเด็กเปรตคนหนึ่งที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าห้องด้วยคะแนนสิบสี่ล้านเสียงแต่ไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องงงไหมล่ะก็เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นนะครับไม่ได้อิงเรื่องจริงแต่อย่างใดครับ เขียนไม่ได้สักพักนะครับเขาก็ถามว่าโบดี้เนี่ยชอบการเขียนหรือเปล่าก็ต้องชอบแหละครับเราจะทำภารกิจอ้าวเดี๋ยวก่อนมึงลุกไปไหนอะน่ะ มาเขียนหนังสือต่อให้จบก่อน ผมก็ให้โบรดี้จัดเลยครับงานต้องเสร็จภายในวันนี้ ทำไมโบรดี้เขียนหนังสือแป๊บเดียวแล้วเขาก็ลุกออกไปแหละครับนี่มันอะไรกันเนี่ยนายก็เขียนให้เสร็จสิแรงบันดาลใจก็ยังมีอยู่อ่ะเขียนไปเลยอ้าว ยังยังอีกยังอีกเขียนต่อให้มันจบได้ไหมเล่า เฮ้ยจะได้เสร็จน่ะเอ้ยนิดเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเพื่อนเขียนให้เสร็จไปเลย ตอนนี้ทักษะการเขียนหนังสือของเรามาถึงระดับสามแล้วนะครับ เอาเลยครับตอนนี้หนังสือของโบรดี้เขียนแล้วเสร็จหนึ่งเล่มนะครับยินดีด้วยโบรดี้เขียนหนังสือจบแล้วหนังสือดังกล่าวจะเข้าไปอยู่ในช่องเก็บของของเขาเพื่อใช้อ่านเพลินๆในอนาคตนอกจากนี้ยังสามารถนำไปเผยแพร่ได้เพียงคลิกที่ตู้จดหมายจัดไปสิครับเราจะเผยแพร่หนังสือไอเด็กเปรตของเราครับ แล้วมาดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นยังไงส่งไปที่สำนักพิมพ์เลยครับอ๋อแล้วเราก็ได้รับความดังด้วยหนังสือเล่มล่าสุดที่โบดี้เขียนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล <laughs> แล้วเราก็ต้องไปเข้าร่วมงานประกาศรางวัลครั้งต่อไปในวันอาทิตย์ที่เจ็ดเหรอครับ วันอาทิตย์แต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับเขียนหนังสือครั้งแรกได้รับรางวัลเข้าชิงเลยเหรอมึงโหดไปปะเนี่ยโบรดี้เพราะงั้นก็ต้องเขียนหนังสือเล่มใหม่ต่อครับเอาเป็นเรื่องสั้นแล้วกัน step ต่อไปจากหนังสือเด็กผมว่าการเขียนเรื่องสั้นก็น่าจะเป็นคำตอบนะครับเรื่องสั้นเรื่องนี้มีชื่อว่าเลือกเพื่อใครประเทศไทย ไม่เหมือนเดิมเป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเลือกตั้งของประเทศหนึ่งที่คะแนนสูสีกับอันดับหนึ่งและได้มาเป็นอันดับที่สองแต่ ดันได้เป็นหัวหน้าห้องซะงั้นเป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับผมสงสัยอย่างหนึ่งครับเราเขียนหนังสือไปแป๊บเดียวครับโบรดี้ชอบลุกออกครับไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรครับตอนนี้เราได้ค่าลิขสิทธิ์จากวิดีโอแล้วก็หนังสือเพิ่มขึ้นมาอีกสามสิบดอลลาร์นะครับไม่ใช่สิเซโมเลออนสิการเขียนหนังสือส่งไปที่สำนักพิมพ์ก็จะทำให้เราได้ค่าลิขสิทธิ์เหมือนกันเหรอเนี่ยช่วยเขียนให้มันจบแล้วก็ไม่ต้องลุกไปไหนได้ไหมโบรดี้โอ้ยเดี๋ยวดิเขียนแป๊บเดียวก็ลุกออกแล้วครับผมไม่เข้าใจจริงๆต้องกินน้ำยามีสมาธิหรือเปล่าเนี่ยดูสิแป๊บเดียวก็ลุกออกแป๊บเดียวก็ลุกออกคือยังไงเนี่ยงั้นก็นอนเลยแล้วกันงั้นนะตื่นมาเป็นเวลาหกโมงนะครับเวลากลางคืนนี่เป็นเวลาของเราเลยครับออกมารับจดหมายสักหน่อยครับเพราะว่าเราได้เซรุ่มจากการเป็นคนดังมาเพียบเลยนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองใช้เซรุ่มแห่งความมีสมาธิดูครับไม่รู้ว่าจะทำให้เขาเนี่ย เขียนหนังสือได้นานขึ้นหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นกินข้าวก่อนครับค่อยว่ากัน เอาละมาเตรียมตัวสิ เราจะดื่มน้ำยา แห่งความมีสมาธิกันครับ ต้องใช้ยาโดบช่วยแล้วแหละช่วงนี้ โอเคตอนนี้มีสมาธิสุดๆเลยนะ งั้นก็จัดไปครับ ดูเหมือนจะได้ผลนะครับน้ำยามีสมาธิทำให้เขาเขียนหนังสือได้ดีขึ้นครับแต่คอมพังเฉยเลยอุปสรรคเยอะจริงๆต้องเสียอีก สองพัน ซิมโมนะครับเพื่อซื้อคอมใหม่เอ่อผมว่าไม่ได้ผลแล้วครับผมเข้าใจผิดครับเขาลุกหนีออกไปอีกแล้วครับน้ำยามีสมาธิก็ไม่ได้ช่วยนะครับทุกคนเอ่อ งั้นก็ งั้นก็อาบน้ำก่อนละกันครับ นั่งส้วมอะไรให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาเขียนหนังสือกันต่อ เขียนแป๊บเดียวก็ลุก เขียนแป๊บเดียวก็ลุกคืออะไรวะเนี่ย ผมรู้แล้วครับ ผมจะต้อง ตั้งค่าให้เกมมันไม่มีอิสระครับ บังคับให้โบดี้ทำอยู่อย่างเดียวเลย ห้ามลุกไปไหนเด็ดขาด เขียนให้เสร็จไปเลย โอเคครับ ดูเหมือนการปิดอิสระจะได้ผลนะครับ ทำให้โบรดี้เนี่ยเขียนหนังสือจบสักที ต่อไปครับ quest ที่เขาให้เราทำก็คือ ต้องเขียนหนังสือรวมทั้งหมด สิบห้า ชั่วโมงครับ เราทำไปแล้ว แปด นะครับ แล้วก็ต้องเขียนหนังสือคุณภาพดีให้ได้ ห้า เล่มครับ อันนี้คือหนังสือของเรานะครับ เลือกเพื่อใครประเทศไทยไม่เหมือนเดิมครับ เป็นหนังสือคุณภาพดีเยี่ยมเลยครับ เพราะงั้นเราจะให้เขาเขียนต่อนะครับ เป็นหนังสือโรแมนติกครับ ชื่อหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าช็อกมิน เป็นหนังสือเกี่ยวกับ ความรักที่ตอนแรกเหมือนจะมีสัญญาใจกัน มีสัญญาร่วมกัน แปด คน แต่แล้วท้ายที่สุดก็มี หนึ่งคนกลับมาแหวงกัดกลายเป็นงูเห่าที่ไปเข้าร่วมกับหนู เป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับ จัดไปเลยพวก และเราก็เขียนหนังสือเสร็จนะครับ หนังสือคุณภาพดีเยี่ยมครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับ เราจะเอาหนังสือไปส่งสำนักพิมพ์สักหน่อยดีกว่า สองเล่มเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้รางวัลในสัปดาห์นี้หรือเปล่า ผมว่าควรให้โบดี้พักผ่อนสักหน่อยนะครับ วันนี้เขียนหนังสือทั้งวันเลย ตื่นมาเป็นเวลาเกือบเที่ยงนะครับ ตอนนี้ทักษะการเขียนหนังสือของเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เลเวลสี่ครับ เดี๋ยวเราจัดการตัวเองแล้วก็เขียนหนังสือกันต่อดีกว่าครับ ผมว่าผมเริ่มเบื่อชีวิตคอนโดแล้วครับ เสียงดังบ่อยมากๆ แล้วมึงจะเอากันอะไรทุกวี่ทุกวันวะครับเนี่ย ในเมื่อเรารวยอยู่แล้วนะครับ มีเงินตั้งเกือบแสนครับ ย้ายกันเถอะครับ ย้ายเถอะ ไปหาบ้านอยู่ดีกว่าครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าอยากจะเอาม้าของเรานะครับ กลับมาอยู่ด้วยครับ แต่ถ้าเรายังทำงานเขียนอยู่ก็คงยังไม่ค่อยมีเวลาดูแลม้าเท่าไหร่ อีกอย่างปณิธานเกี่ยวกับม้าเนี่ย เดี๋ยวเราได้ทำแน่ๆครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ผมว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศไปอยู่ชายหาดดีกว่าครับ บ้านนี้ราคา สี่หมื่นสี่พัน ครับ น่าสนใจมากเลย ที่นี่มีอุปสรรคที่ดินอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไร้สาธารณูปโภค ถ้าไม่มีสาธารณูปโภคก็หมายความว่าไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปางั้นเหรอ แล้วเราจะอยู่ยังไงอะ ใช้ชีวิตลำบากกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ผมพอจะเข้าใจแล้วครับว่าทำไมที่นี่มันถึงไม่มีสาธารณูปโภค อ้าวแต่มันก็สามารถใช้ห้องน้ำได้นี่ แล้วก็มีเครื่องครัวมีอะไรพร้อม แต่ว่าบ้านมันเก่าจังเลยครับ มันเป็นบ้านใต้ดินที่อยู่ใต้เรือครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ ผมว่าเราพออยู่ได้ ปลีกหนีชีวิตในเมืองแล้วก็มาอยู่แถวนี้สักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวผมจะตกแต่งให้มันสวยหรูเองไม่ต้องห่วงครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอปรับ อุปนิสัยของที่ดินนี้ก่อนนะครับเราจะเอา skill สตูดิโอในบ้าน ติดไว้นะครับงานเขียนของเราจะได้ดีขึ้นจุดเรียนรู้ครับส่วนอันสุดท้ายเป็นบ้านของคนดังแล้วกันเอาละครับมาเริ่มตกแต่งกันสักหน่อยดีกว่า ตรงนี้มันคือกล่องอะไรไม่รู้ครับมันซ่อนอยู่ข้างในผมจะออกมาข้างนอกติดไฟให้ห้องน้ำสักหน่อยครับติดไฟให้ห้องนอนติดไฟให้ห้องครัวติดไฟตรงกลางให้มันดูสว่างนะครับผมว่าบ้านหลังนี้มันใหญ่เกินไปที่เราจะอยู่คนเดียวครับ แต่ไม่เป็นไรครับอยู่ไปก่อนผมจะเอาลังกระดาษนี้ออกนะครับส่วนตรงนี้ก็เพื่อความสวยงามครับผมจะทำเป็นสวนดอกไม้วางดอกไม้ให้มันดูร่มรื่นครับ มีสวนในบ้านสวยไปอีกแบบเพิ่มสระน้ำเพื่อความร่มรื่นครับส่วนเตียงนอนผมก็จัดของแพงมาเลยครับเพื่อการนอนที่สะดวกสบาย วางกระจกสักหน่อยเพื่อความสวยงามตู้เสื้อผ้ามีไว้ก็ดีครับ เปลี่ยนเป็นพรมแล้วกันเพื่อความสบายตาโต๊ะกินข้าวนี่ไม่ไหวเลยครับลบทิ้งถังขยะยังพอใช้ได้อยู่ ถังขยะเอามาไว้ในนี้แล้วกันห้องน้ำนี่ดูแย่มากครับ ลบของออกผมจะซื้ออ่างอาบน้ำเองวางอ่างอาบน้ำไว้ตรงนี้ครับ ตกแต่งนิดหน่อยให้มันดูมีอะไร กระจกสวยๆหนึ่งอันโถส้วมโอเคครบครับห้องน้ำเอาเท่านี้พอ ส่วนตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นห้องทำงานนะครับสำหรับงานเขียนของเรา จัดคอมพิวเตอร์จอยาวมาหนึ่งเครื่องอ่าวางไม่ได้ โอเคงั้นเอาเครื่องเดิมแล้วกัน เป็นนักเขียนก็ต้องมีชั้นหนังสือนะครับ ตกแต่งกำแพงให้ดูน่าสนใจ โคมไฟเล็กๆสักหนึ่งอันครับ ต้องติดไฟบนกำแพงด้วยไม่งั้นมันมืดไป เปลี่ยนพื้นเป็นพรมครับตรงนี้ผมเอาเป็นสีแดงจะได้ดูเหมือนห้องทำงานหน่อยงั้นกำแพงก็เอาเป็นสีแดงด้วยเลยละกันจบตกแต่งด้วยรูปวาดสร้างแรงบันดาลใจครับมีโซฟานั่งตรงมุมนี้ วางต้นไม้สักหน่อย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจเราก็ควรจะมีวิทยุไว้สักตัวหนึ่งอะนะครับเอาเป็นตัวเดิมแล้วกันโอเคครับห้องทำงานของเราห้องครัวผมว่าเท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับตรงนี้เป็นที่ว่างผมจะทำให้เป็นโซนนั่งเล่นแล้วกันครับเพื่อให้แบ่งสัดส่วนชัดเจนผมจะทำรั้วไว้เข้าได้สองทาง เอาประมาณนี้แล้วกันครับห้องนั่งเล่นกับห้องทานข้าวก็อยู่ห้องเดียวกันไปเลยเสร็จแล้วครับการตกแต่งบ้านของเรานะครับบ้านใต้เรืออ๋อจริงๆมันยกออกไปได้เลยเหรอเนี่ยทำเพื่อใครวะเนี่ยแต่แบบนี้ก็เจ๋งดีครับเอาละครับเราเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งแล้วครับ ปัญหาก็คือที่นี่ไม่มีไฟฟ้าครับแม้จะมีน้ำประปาแต่ไฟฟ้าเราไม่มี ผมว่าเราจะต้องซื้อเครื่องปั่นไฟมาไว้ครับเอาไว้ในห้องนี้แล้วกัน และผมจะติดแผงโซล่าเซลล์ไว้นอกบ้านครับเอาละเราจะใช้ชีวิตกันแบบนี้แหละจัดเครื่องรีไซเคิลมาด้วยซะเลย เป็นคนรวยแท้ๆเอาตัวเองมาลำบากทำไมวะเนี่ยเพื่อที่จะให้มีไฟฟ้านะครับเราก็จะต้องเอาของพวกนี้ มารีไซเคิลครับผมก็จะเอา โอ้โห มีของให้รีไซเคิลเยอะเลยนี่นา แล้วของพวกนี้มันมาจากไหนกันเนี่ย มันคือของจากบ้านเก่าๆเรานั่นเองนะครับ โอ้โห เรามีแม้กระทั่งแท่งทองเหรอเนี่ย นั่นแหละครับ เราก็เอาของพวกนี้มารีไซเคิลเป็นขยะเพื่อเอาไปทำไฟฟ้าซะเลย ตอนนี้เรามีขยะรีไซเคิลอยู่น่าจะหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ เราก็จะเพิ่มเชื้อเพลิงเข้าไปเพื่อให้ไฟฟ้าทำงานได้ครับ โอเคครับ ไฟฟ้ามาแล้วครับ เขียนงานต่อได้ เขียนหนังสือแห่งความเศร้ากันดีกว่า ผมก็ให้โบรดี้เขียนงานต่อเลยนะครับ เพื่อทำปณิธานให้เสร็จ ตอนนี้โบรดี้ทักษะการเขียนมาถึงระดับห้าแล้วครับ ไวมากๆ เสร็จไปอีกหนึ่ง quest ปณิธานนะครับ เขียนหนังสือรวมทั้งหมด สิบห้า ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ เขียนหนังสือเสร็จไปอีกหนึ่งเล่มนะครับ และแน่นอนว่าเราได้คุณภาพดีเยี่ยมด้วยครับ เราก็เอาหนังสือไปส่งตู้จดหมายเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มความดังให้ตัวเอง เราจะต้องเป็นนักเขียนที่ดังที่สุดในโลกให้ได้ ผมกำลังจะเขียนหนังสือเล่มต่อไปแต่ว่าไฟดับอีกแล้วครับ แล้วทำไมตอนกลางคืนเราถึงใช้ไฟฟ้าไม่ได้ครับ ผมกำลังสนใจกล่องนี้อยู่นะครับ เขาบอกว่าการที่จะเปิดได้จะต้องมีแม่กุญแจโบราณ จนไม่สามารถขับกลไก น่าจะจมหายไปอยู่ในส่วนลึกของแม่น้ำแล้ว ชิบหายแล้วไง แล้วผมจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย ปัญหาก็คือทำไมเราใช้ไฟฟ้าไม่ได้ครับไหนลองหยุดเครื่องกำหนดไฟฟ้าก่อนสิ แล้วก็เดินเครื่องใหม่ครับ ไฟฟ้าก็ยังใช้ไม่ได้ครับ หรือเป็นเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืน ไม่มีโซลาร์เซลล์ให้ใช้ แต่ไม่เป็นไรครับ นอนก่อนค่อยว่ากัน ตื่นมาเป็นเวลาตีสามครับ อาหารที่เราเคยทำไว้ก็เน่าเสียแล้วครับ ตอนนี้จะทำอาหารอะไรก็ทำลำบาก กินได้แค่สลัดผลไม้ครับ ตอนนี้ไฟฟ้ากลับมาใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราใช้น้ำไม่ได้นะครับ อย่าบอกนะว่าบ้านเราไม่มีเครื่องผลิตน้ำ ผมว่านะครับ ถ้าจะเอาสะดวกที่สุดนะ เอาอุปสรรคที่ดินออกไปครับ ไม่จำเป็นต้องมีเลยก็ได้ครับ แล้วก็จบแค่นั้นแหละ ขายเครื่องปั่นไฟนี่ทิ้งด้วยครับ ผมรำคาญแล้ว ขอเล่นปกติดีกว่า เล่นแบบเมื่อกี้มันยากไปหน่อย ไว้เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นซีรีส์แยกแล้วกันนะครับ ผมก็ให้โบรดี้เขียนงานต่อเลยครับ ตอนนี้หนังสือคุณภาพดีของเรานะครับ เขียนเสร็จไปสามเล่มแล้วครับ ผมว่าโบรดี้ควรไปพักผ่อนหน่อยนะครับ ไหนๆก็ย้ายบ้านมาอยู่ทะเลแล้ว จะไม่ว่ายน้ำเลยมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมครับโบรดี้ พักผ่อนบ้างนะครับ ทำงานมาเยอะแล้ว และสำหรับ part นี้ก็ต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าลูกผมร้องหิวนมแล้วครับ ผมต้องไปชงนมให้ลูกกินก่อน ก็ปล่อยให้โบดี้ว่ายน้ำไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับผม